ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ RS คือได้คันนี้ไปเลขไมล์30,000 ขับบนถนนไม่อายใครด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับไอซ์อีกแล้ว วันนี้ไอซ์ก็มากับเจ้าตัว Honda Civic FC คันนี้เป็นรถยอดนิยมเลยครับ ที่หลายๆ คนก็อยากจะเป็นเจ้าของมัน รุ่นนี้เป็นรุ่น 1.8e นะครับ แต่ความพิเศษของคันนี้คือ เขาได้ไปแต่งชุดแต่ง RS มาแล้ว เป็นชุดแต่งแท้รอบคันเลยนะครับ รวมถึงภายในด้วยภายในก็แต่งเป็นตัว RS นะครับ มันพิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปชมตัวรถคันนี้กันเลยครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ RS ของแท้จากโรงงาน ดูดิ ด้านหน้ามันจะดูแบบสีดำๆดุๆเลยครับทุกคน ด้านหน้าสวยมากไล่มาล้อแม็ก ล้อแม็กเขาก็ทำการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นแม็ก RS เหมือนกัน แม็กตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยเลย ยางปี 2018 ยางยังใหม่อยู่ด้วย ได้แม็ก RS ได้ยางปีใหม่ โอ้โห สุดครับ สเกิร์ตด้านข้างก็แต่ง RS คือ RS รอบคันแล้วอ่ะ มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า สปอยเลอร์ RS มีไฟติดตรงสปอยเลอร์มาให้แต่ยังไม่มีโลโก้ RS อันนี้ไม่ได้ติดโลโก้ RS นะ แค่แต่งให้มันเหมือน RS เฉยๆ แค่ชุดแต่งก็หลายหมื่นแล้วครับ ดูสเกิร์ตก็เป็นของ RS มีเซนเซอร์ถอยมาให้ กล้องถอยก็ติดมาให้อย่างดี เป็นกล้องตัวดีนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยติดดีมากเลยครับ มาดูภายในกันหน่อย ภายใน รอยหัวน็อตไม่เคยแกะขยับเลยครับ รถเดิมๆเลย รอยเม็ดอาร์คจุด dot ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบ ดูยางอะไหล่กันหน่อย มีแผ่นปิดสัมภาระมาให้ด้วยนะนี่เป็นแผ่นนี้ แผ่นรอง แล้วก็นี่ยางอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบเลยครับ รถเดิมๆเลย ไม่เคยติดแก๊สมาคันนี้ รถสวยมาก รถปี 2018 จดใช้รถปี 19 จัดไฟแนนซ์ได้ปี 19 ดูดิ body มันสวยอะมันดำแบบดุๆถ้าใครชอบรถสีดำนะคันเนี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆเลย แล้วขับบนถนนไม่อายใครด้วย เด่นด้วย รถมันสวยอะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้า Civic FC คันนี้กันเลยครับ ก่อนจะเข้าไปภายในขอดูซอกประตูนิดนึง ซอกประตูเดิมครับน็อตไม่เคยแกะขยับ รอยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ รอยหัวน็อตไม่เคยไขเลยสติกเกอร์ติดครบครับ คือสบายใจได้รถคันนี้เดิมๆเลยครับ ไม่เคยแกะประตูมา แล้วก็นี่กุญแจครบ 2 ดอกครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบุนุ่มแล้วนะเนี่ยเป็นบุนุ่มปกติภายในอ่ะรุ่น E มันจะเป็นสีครีมแล้วก็จะเป็นเบาะผ้า แต่เนี่ยคือเขาไปแต่ง RS มาหมดเลยครับ เป็นหนังหมดเลย เป็นเบาะหนังกดสตาร์ทรถดีกว่า ปุ่ม push start เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 38,152 กิโล แล้วก็มีกล้องถอยตามที่ผมบอก นี่กล้องถอยมีมาให้ แอร์เป็นแบบออโต้ครับ คิดอะไรไม่ออกกดออโต้ที่วางแก้วน้ำ2ใบ ภายในมันยังสดอยู่เลยอ่ะ มันยังใหม่อ่ะ เบาะไม่ขาดเป็นเบาะหนังสีดำด้วย แอร์เย็นเพลงเพราะปกติเลยครับ รถคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องของคันนี้กันเลยว่ามันจะน่าใช้มากแค่ไหนไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่องผมอยากให้ดูตรงนี้ นี่ คันนี้ได้ติดสติกเกอร์ Good Inspection มาเรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่ารถคันนี้มีใบ certificate ให้บริษัทการตรวจรถอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ เป็นใบ cer ของบริษัท Good Inspection เลยนะ เรามีมอบให้พร้อมกับรถคันนี้เลย มาเรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ ฝากระโปรงเดิมๆ รอยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ สลักโลโก้รอยเนี่ย รูต่างๆ คือกลมเหมือนเดิมๆจากโรงงานออกจากโรงงานมาแบบนี้เลยทุกคน รอยหัวน็อตไม่เคยไขแก้มซ้ายหัวน็อตสวยครับ ไม่มีการไขคานหน้า ตรงดิ่งรอยเม็ดอาร์คจุดดอทต่างๆ ทุกอย่างคือเดิมๆอยู่ครบเลยครับ ในส่วนของห้องเครื่องก็ น้ำมันไม่มีรอยเยิ้มรอยรั่วหรือรอยซึมครับ รถเดิมๆเลย คือได้คันนี้ไปเลขไมล์30,000คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกครับคันนี้ รถคันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ เรามี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ 1 ปีเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ทหม้อน้ำคอมแอร์กล่องกล้วย ECU ต่างๆ เราดูแลให้คุณผ่านศูนย์ Honda โดยตรง 1 ปีเต็ม พร้อมกับรถสไลด์คอยช่วยเหลือฉุกเฉินคุณ 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลย เราบริการไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ด้วยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่กลางอีสานใต้ได้ทั่วประเทศเลยครับ เราจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย และเรายังส่งมอบรถให้ท่านถึงที่เช่นกันครับ ก็ถ้าใครสนใจเจ้า Civic FC 1.8E แต่งพิเศษ RS ปี 2018 จดใช้รถปี 2019 ราคาที่เราเปิดขายเพียง 699,000 บาท ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ไอซ์ 097-229-3857 หรือติดต่อไปที่เพจร้านของเรารถมือ 2 ฟรีดาวน์อาร์มโฮมคาร์และก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์มารีวิว รถสวยๆ แบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ไอซ์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย